เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ ผมจะมาไกด์วิธีการเล่น mage สาย Force User เก็บเลเวล ทำของประมาณไหน อัพ skill ประมาณไหนยาวไปจนถึงช่วงเลเวลสามสิบสอง เนี่ยว่า mage Force User มีหน้าที่อะไร อัพ skill แบบไหนใส่ของประมาณไหนเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ มาดู skill การเก็บเลเวลช่วงแรกว่าแนะนำให้อัพ skill อันไหนนะครับ อย่างแรกเลยถ้าเป็นส่วนของ Sorceress เนาะผมจะแนะนำให้อัพตัว Glacial Spike นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Poison Missile สอง skill เนี่ยได้ใช้บ่อยมากๆ จริงๆ ใช้ยาวจนถึงปัจจุบันเลยนะ สามสิบสอง ผมก็ยังมาอัพเห็นไหม แต่ว่าถ้าเป็นช่วงแรกๆอ่ะผมแนะนำว่าให้เพิ่มตัวนี้ไปด้วยนะครับ Void Explosion อันนี้ก็ทำ damage ระยะกลางได้ดีด้วย เป็น skill หมู่แบบไว้เคลียร์เป็นตัวที่แบบเราวิ่งมาแล้ว monster อ่าสมมตินะครับ monster อยู่ข้างหน้าเราประมาณนี้เราอยู่ประมาณนี้เรากดปุ๊บกระจุกเนี่ยอาจจะหายหมดเลยก็ได้ในทีเดียวนะครับผมก็เลยแนะนำว่าช่วงแรกติดไว้ก็ดีเหมือนกัน ถัดมาส่วนของ Force User นะครับ Force User เนี่ยแนะนำเลยการเก็บเลเวลนะครับต้องอัพทั้งสองฝั่งเพื่อที่จะให้เราได้ run skill ได้ทันนะครับ แล้วควรมี skill blink หรือว่า skill warp เนี่ยติดไว้เพื่อความคล่องตัวในการเดิน map นะครับ ฝั่งเนี่ยจะได้ใช้บ่อยกว่าฝั่งนี้นะครับ เพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะ combo กันเนาะพอเราเลเวล เวลมาสักพักหนึ่งพอมี skill ตัว Black Hole เนี่ย มันจะทำให้เราเคลียร์แก๊งกิกกี้มอนตาม map ได้ง่ายยิ่งขึ้น เพราะว่ามันเป็นตัวดูดมอนเข้ามาเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเห็นไหมมันจะดูดปั๊บปั๊บปั๊บเข้าไป มันจะ combo ตัว skill ลูก orb เราสามลูกอันนี้เนาะเราก็แบบปล่อยลูกไปวนๆรอบๆมอนนะครับ มีตัวนี้ปิดฉากหรือว่าพอเราดูดไปแล้วเราจะยิงเลเซอร์เข้าไปตรงกลางก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นตัว Nine Tail Laser ยิงอัดเข้าไปมันจะ combo กันนะครับ mage เนี่ยมันจะชงด้วยตัวเองเลยนะครับ ในการเก็บเลเวลเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายถ้าเราเวลมาถึงเปิดตัว skill Black Hole ได้นะครับ ส่วนเรื่องของสวมใส่นะ ก็ จริงๆไม่ค่อยมีอะไรแนะนำมากนะครับ ก็หาตาม map ได้เลย หรือว่าเหมือนคลิปที่ผมทำตัวไกด์พาไปนะครับ พอเราลงมิโนทอร์ได้แล้วนะครับ ให้ไปหาตี้แบบ ผู้เล่นที่เขามาเคลียร์ดันมิโนทอร์เนี่ยเออให้เขามาแบกหรือว่าลองถามคนในกิลก็ได้นะครับ มีใครลงมิโนทอร์ไหมฝากแบบแบกผมไปลงหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะทำให้เราเวลวิ่งง่ายเวลง่ายยิ่งขึ้นนะในการใส่เซตมิโนทอร์หรือถ้าใครขี้เกียจเนาะไม่อยากไปลงก็ได้เหมือนกันแต่ผมก็อยากแนะนำให้ลง เพราะว่าพอเราได้เซตแล้วเรามีโอกาสไปลุ้นพวก seal ด้วยนะครับอืมค่อนข้างที่จะแนะนำว่าไปลงเถอะก็จะดีกว่า มาต่อกันที่ ของสวมใส่นะครับ ตอนที่เราเลเวล สามสิบสอง เนี่ย ควรใส่เซตประมาณไหนเพื่อที่จะไปลงเซเบรัสได้ทั้ง normal แล้วก็ hardcore นะครับ อย่างแรกเลยนะ เซตควรใส่เป็นเซเบรัสครบเซต เพราะว่าตัวเซตโบนัสเนี่ยมันได้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ เซตโบนัสเนาะ ผมก็เลยแนะนำว่าให้ใส่เป็นเซตเซเบรัสทั้งหมดเลย ส่วนเรื่องการตีบวกนะ mage เนี่ยข้อด้อยเลยก็คือเลือดน้อย แล้วก็ defense ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เลยอยากจะแนะนำว่าให้ตีสักบวกแปดนะครับขึ้นไปเนาะ ส่วนที่ควรจะโฟกัสก่อนเลยก็คือส่วนเสื้อนะครับ กับกางเกงเนี่ยสองอันเนี้ยควรที่จะบวกสูงๆไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปบวกสักบวกแปดนะ ถัดไปก็จะเป็นส่วนหัว ส่วนมือกับรองเท้าเนี่ยอาจจะบวกหกไว้ก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะตีบวกไปถึงแปดก็ดีเหมือนกันนะ หรือถ้าคนมีงบเลยนะ ใส่บวกสิบเลยก็ได้นะครับ ให้หมดเลย หรือจะบวกสิบแค่เสื้อกับกางเกงก็ได้เหมือนกัน ที่เหลืออาจจะเป็นบวกแปดบวกแปดบวกแปดเสื้อกางเกงสิบ อันนี้ก็เรียกได้ว่าพอเราไปลงเนี่ยจะค่อนข้างที่สบายนะ เลือดเราก็จะเยอะ ตัวป้องกันเราก็จะเยอะขึ้นมานะ แต่ถ้างบน้อยนะ ก็อยากจะให้เน้นเสื้อกับกางเกงบวกแปดที่เหลือบวกหกนะครับ ถัดมาที่อาวุธ ส่วนอาวุธเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าไม่ได้มีงบจนถึงบวกสิบ เอาแค่บวกแปดก็พอนะครับ ถึงเราจะตีไปบวกสิบก็ตามเนี่ย ผมมองว่า damage มันไม่ได้จัดจ้านเท่ากับอาชีพอื่นนะครับ Mage Force User นะ ใน patch ณปัจจุบันผมก็ยังมองว่า damage ไม่ได้แบบหวือหวาเท่าไหร่ เราไปเน้นเป็นตัวชงให้กับเพื่อนในการ boost damage ดีกว่า ผมเลยแนะนำว่าสักบวกแปดก็พอ หรือจริงๆใส่บวกหกก็ได้นะครับ แต่ควรที่จะไปทำ suffix นะ เพราะว่าไอ้ส่วนเนี่ยจำเป็นนะครับ อย่างเช่นอาวุธผมใส่เต็นท์นะครับ ไปทำ suffix เซนเพื่อที่จะทำให้การป้องกันเวทของเป้าหมายเนี่ยลดลงนะทำให้ตัวมอนเนี่ยโดน damage เวทแรงขึ้นจากอ่าชงให้เพื่อนด้วยก็ดีนะครับ ส่วน op เนี่ยผมใส่เป็น magic เนาะหรือว่าจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่นะส่วนมือผมอยากจะบังคับเลยให้ใส่ Iron Wall นะครับ ที่เหลือคุณจะไปใส่ Int หรือว่าใส่เต็นท์ Iron Wall อะไรก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียสหรือจะใส่ตามแบบผมก็ได้นะครับ นี่ของผม suffix เท่านี้นะครับ ใส่ได้เลยแต่ว่ามือเนี่ยอ่าขอขอเลยว่าใส่ Iron Wall นะครับ สักชิ้นหนึ่งก็ยังดีเนาะอ่าประมาณนี้ส่วนเรื่อง seal นะครับ ก็จะเน้นไปส่วนของ Int เอ็ม เอ ที เค นะครับ เน้นเลือดด้วย P Def M Def ควรมานะครับ เลือดวิทนะ เรื่องเพจฮิลนะ ควรที่จะมี เพราะว่า น้องค่อนข้างที่จะบางนะครับ ส่วนประดับก็ เอ็ม เอ ที เค ก็ได้ Vit Int นะ อ่า เอ จี เนี่ยจะไปเน้นก็ได้ ก็ไม่เสียหายเนาะ ถ้าเรามองว่า เอ็ม เอ ที เค Int เราเยอะแล้ว อ่า เรื่องป้องกันเราเยอะแล้วนะครับ ค่อยไปเน้น เอ จี ต่อก็ได้เพื่อที่จะให้มันติดครินะครับ หลักๆแล้วประมาณนี้นะของสวมใส่ เรา มุมมองของผมเนี่ยก็ยังอยากให้เน้นส่วนของเลือดนะ ควรมีไว้ จริงๆ stat ที่ผมเอามาให้ชมเนี่ย ผมไปลงเซอร์เบรัส hardcore มานะครับ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรเลยเลือดน้อยมากนะ อยากจะให้ดันไปสัก หมื่นหก หมื่นเจ็ด ขึ้นไป ถ้า สองหมื่น ได้ยิ่งดีนะนะครับ จะเล่นสบายขึ้นมากกว่าเดิมเลย ประมาณนี้ของสวมใส่ ถัดไปเป็นส่วนของ skill นะ มาดูกันที่ skill ของ Sorceress นะ ให้อัพตามผมได้เลยนะครับ สามารถก๊อปได้เลยนะ skill ที่ใช้บ่อยเลยก็จะเป็นตัว Glacier Spike นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว Poison Missile สองอันนี้ได้ใช้บ่อยมากๆนะครับ อันเนี้ยก็จะทำให้ บอสที่เราใส่ skill เนี่ยติด ตัวน้ำแข็งทำให้เพื่อนของเราหรือว่าปาร์ตี้ของเราเนี่ยทำ damage ได้ดีขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ เกมนี้ถ้าตัวบอสหรือว่าตัวมอนเนี่ยติดตัวน้ำแข็งเกาะนะครับ มันก็จะโดน damage แรงขึ้น Mage Force User ยังไงก็ต้องมีตัว skill นี้นะครับไว้ติดตัว skill เนี่ยผมแนะนำเลยว่าถ้า cooldown มันพร้อมใช้เมื่อไหร่ก็พยายามใช้ให้บ่อยๆนะครับ มันจะทำให้เราจบมอนหรือว่าจบบอสได้ไวยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เลยควรที่จะมีติดไว้อัพเต็มเลยนะครับ ถัดมาที่ Force User นะครับ ผมแนะนำว่าให้อัพให้ได้เท่าผมเลยยิ่งดีนะครับ พยายามอัพให้ได้หลายๆ skill เพราะว่าเราจะได้วน skill ให้ทัน skill ที่สำคัญเลยนะครับณ patch ปัจจุบันนี้ที่ผม อาอยากจะเน้นให้อัพให้ถึงเลยก็คือตัว Gravity Ascension นะครับทำให้เราสามารถขัดจังหวะบอสได้ดีนะ แต่ขัดไม่ได้เลยก็คือบอสเซอร์เบรัสที่เป็น Hard Mode นะ อ่า Hardcore Mode แต่ถ้าเป็น Normal เรายังสามารถขัดได้ แต่ถ้าเป็น Hard เนี่ยขัดไม่ได้ ถัดมาเลยก็คือ skill Time Stop สอง skill เนี่ยค่อนข้างที่จำเป็น เป็นตัวชงทำให้เพื่อนเราช่วงเวลาในการ burst เนี่ยทำให้เพื่อนของเราตี้ของเราเนี่ย burst ได้อย่างง่ายนะ ไม่เจอบอสขัด ไม่เจอมอนขัดจะไม่ อ่าสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้ก็มัน combo กันนะครับ แนะนำว่าพอเรามา ทึบถึงปุ๊บนะครับ ถ้าเราอยาก burst ใช่ไหม ให้เราใส่ Gravity Ascension burst ปุ๊บบอสก็จะโดนตัวลูกกลมๆเนี่ยนะครับ กดหัวจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ พอ skill นี้ใช้เสร็จปุ๊บให้เรากด Time Stop ต่อ มันก็จะยืดเอ่อยืดเวลาในการ กดบอสได้นานยิ่งขึ้น เพื่อนเราก็จะได้ burst ได้อย่างสบายยิ่งขึ้นนะครับ หลักๆแล้วประมาณนี้ ส่วน skill ที่เหลือก็ ใช้มีเท่าไหร่ก็ยัดๆไปนะครับ ตัว warp เนี่ยก็ควรมีติดไว้ทำให้เราคล่องตัวในการหลบในการตัวเปิด พวกบอสนะครับ เรื่องของตัวกระจกอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตี้ที่เราลงเนี่ย ถ้าเป็นตัว damage เวทเนี่ย ไอเนี่ยค่อนข้างที่จะมี Impact มาก ๆ เลยนะครับ กระจก Force Mirror หรืออ่า skill อ่า Black Hole ก็ดีเหมือนกันนะครับ ที่พาถาช่วยได้เยอะในการเคลียร์ลูกกิกกี้นะครับ ในระหว่างดันในระหว่าง Nest ส่วนเรื่อง skill ไหนที่เราอยากจะเน้นไปทำ damage ผมก็จะแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัว Nine Tails Razor นะครับ อันเนี้ยค่อนข้างที่จะเห็นผลได้เยอะเลยเนาะ มันระเบิดแรงมากๆนะครับ ส่วน Summon Comet เนี่ย ผมว่ามันก็แรงเหมือนกันแหละนะครับ แต่มันอัพได้แค่ไม่เท่าไหร่ ผมเลยว่า เออ ไปอัพในเทเลเซอร์ละกันนะครับ อ่า ประมาณนี้ละกันนะครับ เรื่องของการอัพ skill ผมว่า อ่า ในมุมมองของผมเนี่ย พยายามอัพให้ได้ ตัวเนี้ยอัพให้ได้เลยนะครับ ไม่งั้นมันจะชงให้เพื่อนได้ไม่เต็มที่ ไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ เรื่องของการเล่น Mage Force User ผมว่าจะประมาณนี้ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่ายังขาด skill ที่สำคัญเลยก็คือตัว Beyond Time อันเนี้ยจะมาในตอน patch สี่สิบ นะครับ เป็นตัวช่วยเร่ง cooldown ให้เพื่อนๆของเรานะอัด skill ได้อย่างเต็มที่เนาะเดี๋ยวค่อยไป เป็นอีกคลิปหนึ่งละกันตอนที่ patch สี่สิบ มาเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นไกด์เพิ่มให้อีกนะครับ ไกด์ Mage Force User นะครับ จะไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมาก เพราะว่า skill ที่ใช้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายเนาะมี สอง skill ที่ชงให้เพื่อนในการ burst damage ได้อย่างสบาย แล้วก็ไม่เจอตัวอะไรขัดนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือว่าใครมีคำถามอะไรนอกเหนือจากนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคอนเทนต์หน้า ผม nononon ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย